ค่ะ
ทีละคนนะทีละคนอย่า
มีการการที่ฟังกันก่อน
ตอนเมื่อเช้าใครตอบคำถามได้ขึ้นไปถ่ายเลยนะ
มาเลยค่ะ
ถ่ายรูปผู้หญิงนะคะขึ้นมาเลยค่ะ
วันนี้อนุญาตให้กอดได้หนึ่งทีค่ะ กอดอย่างเดียวนะคะ
ไม่ได้นะอย่างอื่นเลยมาเคลียร์นี่ก่อน อ้าวพี่พีทเอามาละคนไอ้คนที่ไปเล็กก็ออกไปอย่ามายุ่งนุ่นออกไปเลยไปหลังแล้ว อ๋อเสร็จแล้วก็ออกฝั่งนี้ก็ได้ไม่ต้องไปชน
ทำไมต้องฝั่ง สวยทุกคนมาอยู่ฝั่งขวานะ เราสวยฝั่งซ้าย
สวยฝั่งซ้าย
เจ๊เก้ลงเลย
เออลงฝั่งนู้นเลยหญิงบอกว่าลงฝั่งนู้นเลย
ลงเลยลงเลย
ไปลงมาเลย
ไป
ฝั่งซ้ายเลย
บิว บิวยังไม่พอบิว เออเออดีดีดี
บิวบิวรอต่ออยู่ go go อันนี้เป็นน้องฟ้าตัวแทนบ้านไหนนะ
บ้านอะไรนะบ้านอะไรนะ
บ้านเอก
บ้านครู
บ้านคือค่ะ ใช่ค่ะ
เร็วเอา
น้องบิวน้องบิว
หมอผมไม่ได้
บิวโบท็อก บิวอยากฉีดโบท็อก เฮ้ยเดี๋ยวไปคุยเออไปคุยที่บ้าน คุยทางไอจีก็ได้
เอาเลยมาใบเตย
เอาเลย
ชื่ออะไรอ่ะ
เตยเตย
ชื่ออะไรอ่ะ
ห่างหายไปนาน
เอาข้างหลัง
ไปชื่อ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 
ไม่ต้องก็ได้
เอ้ยไปชื่อไปชื่อ โชว์หน่อยพี่อุตส่าห์ท
จับหน่อยจับหน่อย
เออ
เออทุกคนต้องอย่างนี้นะ
เออ
บ๊ายบายโอเคเอาเลยคนต่อไปค่ะ
ช่วยช่วยพี่ที่ทำหน่อยกูสาห์อดหลับ
เย่
อีเอ๋
เย่
น้องมาตรงนะคะ
อันนี้บ้านน้องมาจ๋า
น้องบ้านน้องมาตังมาตังไปเดี๋ยวนี้ตินา
มาตัง
มาตังไปหัดใหญ่ปะ
หาดใหญ่อ๋อบอกว่าสั่งไก่ทอดหาดใหญ่ด้วย
อ่ะน้อง
นี่ก็ตลกตลอด
ค่ะสาลี
น้องคณะอะไรต่อ
คณะลินพิตา
นี่เราไปต่อให้พี่เอ๋นี่พี่เอ๋เราจะไปต่อต่ออีกไหม
ต่อ
ต่อนะ
เพจตัวอะไรมา
เบียร์ไหม
ลงมาใช่ไหม
พี่เอ๋พี่เอ๋คืนนี้
ล้มจริงไม่ได้
พี่เอ๋
ไปสคริปต์เลย
พี่เอ๋พี่เอ๋คืนนี้พาหนูกลับบ้านด้วยต่อวัดพี่ ต่อวัดพี่นะ
เราตั้งคณะเราทำทุกอย่างเพื่อจะเป็นงานหน้ามีคนมาจากภูเก็ตด้วย
นายภูเก็ตคนไงภูเก็ตมาจากภูเก็ต อุ้ยขอบคุณว่ะอุ้ยขอบคุณว่ะ
น้องหันมาน้องตกใจ
ไม่ได้
น้องตกใจพี่นะคะพี่ฉีดฉีดวัคซีนหมดแล้ว
น้องบอกว่ากูไม่มาแล้วมีแฟนกลับบ้านบ้างไหม
เราแค่สนุก
สนุกลูกก็สนุกไม่ได้บ้าอ้าวภูเก็ตมาแล้วภูเก็ตเอายังยัง
ต้องมาเป็นคู่ด้วยนะ
อันนี้เป็นทัวร์สี่ภาค
ลูล่าลูลูกับลูล่าเลยนะ
ลูล่า อ้าวอ้าว
เริ่มไม่สามัคคีแล้วพี่น้อง
น้องตกลงกันขึ้นมาก่อนลูก
เอาไว้ภูเก็ตก่อนนี่ให้เกียรติก็ก่อนเร็วภูเก็ต
น้องไม่มีใครกล้าขึ้นเลยขอให้
ไม่ไม่พี่แซวเล่น
น้องภูเก็ตขึ้นก่อนเลยแล้วทัวร์รอ
ยืนมอง
เฮ้ยภูเก็ตก่อนภูเก็ตก่อน
เครื่องมาไม่ได้ขึ้นรถทัวร์
สงสารน้องอย่าแซวเยอะ ดูหน้าน้อง
น้องเขาอายนั่นน่ะ
เดี๋ยวเขาอายเขาอาย
ไอ้ชอบสองพี่น้องคู่นี้จังเลยรักยง
ไม่ไม่
ภูเก็ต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 
แล้วพอแล้ว
ถ่ายรูปมาดิเผื่อเสียเผื่อเสีย
รูปหลายๆรูป
ถ่ายรูปหลายๆลูกหน่อยค่าเครื่องสองสามพัน เอ้ภูเก็ตภูเก็ตภูเก็ต
มาเลยค่ะมาเร็ว
คนบ้านเดียวกัน
ไอติมหมดยังอ่ะ
หมดแล้ว หมดแล้วตั้งนานแล้ว ไม่มีอะไรเหลือแล้ว
เทปเหลือปะ
เทปรออยู่เนี่ยจะกลับแล้ว
ถ่ายรูปกับน้องก่อนนี่นี่ยิงยิงถ่ายรูปก่อน
เร็วเร็วจากกินแค่ติม
หิวไงหิวก็มา
ขอบคุณนะ
เร็วๆอยากกินไอติม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เทปยังอยู่เทปยังอยู่มาเร็วๆเร็วๆอยากกิน
มาจากไหนจ้า
อยู่เหรอเลิศป่ะ
รักสิรักสิรักสิ
เฮ้ยพี่มาไกลเหมือนกันพี่มาจากเกาะเลย เกาะเร็ว
มาจากไหนเอ่ย
จังหวัดโคราช
ให้พี่ไปก่อนเลยพี่นั่งเรือจากเกาะ
เอาไปเร็วเอาเร็วสิเอาเร็วเอาเร็ว
เร็ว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 คิ้วจะหายแล้วเร็ว
เหลือปะ
มีมียังมี
โอ้ย
เขียนให้อีฟก่อนลงมาได้แล้ว
อีฟให้หน่อยพี่ว่า
อ้าวว่าค่ะ เพียบนะคะ
พี่หญิงทำไมหัว
อีว่าไง
พีท พีทว่ะ
อันนี้อันนี้กล้องบ้านนะคะกล้องบ้านค่ะกล้องบ้านค่ะกล้องบ้าน
กฎหมายนะคะคนนี้
นักกฎหมายจุฬา ไม่ใช่แล้วเธอแล้ว
สัมภาษณ์นะ
นี่มาจากไหนนะจากไหนคะน้อง
เขายิ้มก่อน
ยิ้มก่อนยิ้มก่อนอ่ะยิ้ม
ลพบุรี
รายการทัวร์สี่ภาค
ด้วย น้องถ่ายด้วยดิ เออลพบุรีลพบุรีลพบุรีของ
มาจากไหนเอ่ยมาจากไหนเอ่ย
โอ้ยไป เอาเตาเค้กด้วยเอาเตาเค้กด้วยดีอย่างนี้เนี่ย
หน้าตาดีทุกคน
นี่นนทบุรีมา นนทบุรีหน้าตาดีทุกคน
แกอยู่แถวนนทบุรีใช่ไหม
จากไหนคะ
พญาไท
แม่กุ้งไก่เลย
ไม่เป็นไรพี่รอได้
เราได้ มาจากไหน
ที่เราไปสนามบิน
ยิ้มหน่อยค่ะยิ้มยิ้มยิ้มด้วยกันยิ้ม
เราจะได้คนไปสนามบินเพิ่มแล้ว
เอาถ่ายตัวเองไปเฮ้ย
เดียว
เออ
คนต่อไปค่ะ มาจากไหนคะน้องปุ๊กมาจากไหนคะ
อนุสาวรีย์
มาจากคนไปไกล
ดินแดงเด็กดินแดง
เด็กดินแดง
แหมรถมีหน้ามีตากันมาเชียว
มาจากไหนคะ
อะไร
บ้า บ้าโกมันโกจริงๆ
คนไม่เดียวกัน ของยางของยางเลยยางยางยาง
มาจากไหนคนไหนเฮ้ยลองแซวแต่เขาไม่กล้าจะขึ้นมา
มาจากไหนนะพระรามสองพระรามสอง
พระรามสอง
อันนี้มาจากพระรามแปด
ไหนเอ่ยสระบุรี
เอ้ยสระบุรี สระบุรีเลี้ยวขวาแม่แล้วไปเลย
เป็นร้านแม่วันนี้ร้านแปดแม่
เดี๋ยวไอติมมาแล้ว
ละลายแล้ว
ไม่ได้
เดี๋ยวเย็นๆเอาค่ะ
เอาเลยเลยเลย
ช็อกโกแลตก็ถั่วด้วย
มันไม่มีถั่ว
มีถั่วแต่ไม่มี
พี่จากไหนคะ
แบริ่งค่ะ
แบริ่งอ่ะบ้านอีอา
อุ้ยสมุทรปราการ
แบริ่ง
น้องร้องไห้อยู่
เมื่อวาน
อันนี้มาจากกรุงเทพแน่เลยดูนะ
จากไหนคะเอ่ย
แถวเกษตรค่ะ
แจงไหนแจงเด็กเกษตร
หน้าตาดีทุกคนไอ้ได้ได้เด็กเกษตร
เอาไปเลยไป
รังสิต
เดี๋ยวเรือสองชาม
เราสิทธิ์เยอะอ่ะเนี่ยที่หลังพาเขามาด้วยนะ
พี่จีหลังมาติดนะอยู่รังสิตอ่ะ
พ่อแม่รู้หมดดิ
อ่ะคนต่อไปไปจากไหนเอ่ย
ไม่สุริ
เสียงเลยเร็วมีช้าง สุรินทร์เนี่ยมันมีช้างถูกไหม สุรินทร์มีช้างไหม สุรินทร์มีช้างใช่ไหม
สุรินทร์สุรินทร์
สุรินทร์มีช้างไหม
มีมี
มาจากไหนคะ มาจากไหนคะ
ไม่มาจากไหนนะ
จากไหนคะ
น้องแขม
น้อง อันนี้มาจากไหนเลยวะ
มาที่ไหนที่มาจากไหนคะ
อยุธยา
ไหนอ่ะ
งานหน้านี่วันพุธนะ
น้อง ไปไปต่อไม่ได้
พี่จะย่อเขาเพื่อ
คืนนี้
พี่จะย่อทำไมคะ
คืนนี้ไอจีหญิงนะคะลูกคู่จะไปกดไลค์ทุกคนเลย
มาจากไหนคะ
อะไรนะ
นอนนอน
คนบ้านเดียวกันแค่บอกได้ก็เข้าใจอยู่ แค่ไหนแค่ไหนบนบนสาสู
นั่งอยู่ข้างพี่นั่งอยู่ข้างพี่นาขวัญเราติดเชื้อบ้า
สตรีนนทบุรีหลัก
คิวยาวเลยคิวยาวเลย
ต่อดิต่อ
ใครจะเข้ารอบสองก็ได้นะ กูยังไม่เห็นหน้าตัวเองเลยตอนนี้กูยังไม่เห็นหน้าตัวเอง
มาจากไหนคะ
กดได้กดได้ค่ะกดได้ค่ะกดได้เอ๊ะ
เป็นเก้าน้ำหลวงพี่เป็นเก้าน้ำหลวง
ก้าวไวเลยพี่ก้าวไวเลย
ยาวไปยาวไป
อ่ะคนต่อไปไม่จากไหนเอ่ยโอ้โห
โคราช
ผัดปีมาผัดปีโคราชอ่ะ
ตำโคราชตำโคราชตำโคราช
ผัดปีผัดปี
มีโคราชของฝากอ่ะ
มีส้วมเยาวราชแล้ว
เอ้ยอย่าลืมของฝากวันหลังนะ
เอ๊ะมีส้วมเยาวราชนะ
มาไกลอ่ะ
ของฝาก
เกาหลี จัดหมวกหน่อย
เกลียดคิ้วนางนิดนึง
คิ้วแรงมากเลยค่ะ
หอยเท้าหอยเท้าหอยเท้า ถอดหมวกก่อนไม่งั้นไม่ถ่าย ยืนข้างขวา
เรียนรอดอเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะพี่จะบอกทุกคนนะ ป๊อปเนี่ยเป็นแฟนคลับคนแรกเลยที่เข้ามาหาหญิงใช่ที่มาในกลุ่มตอนเราหญิงประกวดอะไอเด็กคนนี้แหละคนแรกเลยที่มันเข้ามา
ฆ่ามัน ฆ่ามัน
น้องจะร้องแล้ว
มาก่อนได้ไงวะ ฆ่ามัน
โทรศัพท์กันก่อน ไม่แล้วไปเลย ไม่แล้วไปเลย แฟน
คนต่อไปค่ะ คนต่อไปค่ะ
ถ่าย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 ก่อน
เดี๋ยวจะกลับแล้วนะ
เอาไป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 
เดี๋ยวช็อกโกแลตจะกินฟันนะหญิง
ยกนี้ขึ้นมาลูก
เลยเลยน้องเมีย
คนต่อไปน้องแตนค่ะ เหลือสามคนโอเคน้องแตนค่ะ
เร็วค่ะน้องเมีย
จากไหนคะจากไหนคะ
สายสองค่ะ
ใส่สอง
ทำไมสายสองครั้งหรือว่าไง
ใส่สอง
อะไรนะคะจะวนโทเดี๋ยวตบประหลอกลั่นเลย
อันนี้ทหารนะคะหาแถวตรง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหิวเลยดิงานหิวก็มา
เขาไล่เรียกอ่ะ
ยัง
ไม่สองไม่เหรอ
เลยได้เลย
ต่อไปจากไหนคะจากไหนคะ
รังสิตค่ะรังสิต
Thank you สูงเพราะว่าใส่ส้น
ดองค่ะ
มาจากไหนเอ่ย
ราชเทวี
ราชเท
เด็กจุฬานะครับเด็กจุฬา
เด็กจุฬาเยอะนะเนี่ย
เด็กจุฬาเยอะจริงๆเลยไม่หมอก็แพทย์ไม่แพทย์ก็พยาบาล
โอ้ยสตรีนนท์
เมื่อยนต์งามสง่า
กีฬายอดเยี่ยมสักเพียง แล้วกูก็จบมาเป็นสิบกว่าปีแล้วเนาะ
เอาไปเลยเกะกะมาก
ห้าร้อย ห้าร้อยน้องตุ้ยเขายังไม่ได้ถ่าย
รู้ป่ะแบบ ยังไม่ได้ติดตั้งแต่แบบอยู่ในบ้านเดอะสตาร์ ชอบแอบดูไปเด็ดแล้วก็หลัง
ผู้หญิงเป็นอาหารนะคะน้องนี้ เสียงคิดกันแปลก
บิวไปไหน ไอวิวไปไหน เอาคนต่อไปเร็ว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 
มาจากไหนคะ
นนทบุรี
คนบ้านเดียวกัน
อ๋อแปะแปะแปะ
เอาคนต่อไปค่ะ น้อง ฟิล์ม
ไม่ไม่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นหนูเซลหนูเซล
ฟิล์มมาจากไหนคะ
มาแล้วไม่เหรอทำไมอ่ะน้องได้ถ่าย
ไม่ใช่ของหวานอันนี้มาเซลฟี่มาจากไหนน้องฟิล์ม
ไอ้นุกก็มาของอันนี้ไม่มาของ
วันนี้มาจากนางเรือ
ห้ามแซวแฟน เฮ้ยโอ้โห
โอ้ยเสร็จแล้ว
นี่นะบอกว่าอะไรนะคนนี้อย่าแซวว่าพูดอะไรนะ
พูดจากไหนนะ
โอ้โหอย่าพูดอย่าพูด
อีกเลยอ่ะเรานี่แทบจะถีบหัวส่ง
ดับไฟเลยก็ได้
อย่าพูดอย่าพูด
เงียบเว้ย
แซว
เขาบอกห้ามแซวห้ามแซวเขา
เอออันนี้เรายกเว้นไอ้หนึ่งคน
อ้าวเฟย์เฟย์
พี่เฟย์พี่เฟย์เจ้าของร้านเคฟไปแล้วไปถ่ายยัง
พี่เฟย์เอาเร็วสิ
เนี่ย ไม่มีคาถาเนี่ยเลยวะ
มามาจากไหนคะพี่เฟย์มาจากไหนคะ
พี่มาจากบางรักครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเก็บพุงนิด
เคฟร้านนี้กินแล้วไม่อ้วนนะคะ
กินแค่ทุกวันนะครับกินแค่ทุกวัน
ถ่ายด้วยดิสองอย่าง
สตรีนนท์สตรีนนท์ยิ่งใหญ่โอเค
อ่าต่อไปเอรินค่ะเอริน
นี่คนนี้ก่อนจะสนุกแกมานั่งก่อนที่สนุก
น้องนุ๊กค่ะ มาจากไหนคะ มาจากไหนคะ แม่
แม่กแม่ว่าแม่ชอบของ
แม่กองมันอยู่ไหนวะ
แม่กอง
สาโคน
พี่เอ๋พี่เอ๋พี่เอ๋ขออีกลูกขออีกลูก
แม่กองพ่อกีตาร์ป่ะวะ
ขออีกลูกขอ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  ขออีกลูก
เล่นเนี่ย
หนึ่งสอง
เล่นนี้ก็ว่า
ไม่เปลี่ยน ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วเออไป
เดินไป
แอรินค่ะแอรินมาจากไหนคะ
บางกะปิค่ะ
บางกะปิยังปียังปี
ปีใหญ่ไหมอ่ะปีใหญ่ไหมปีใหญ่ไหมอ่ะ ปีใหญ่ไหม ปีใหญ่ไหม
อ่ะเอาเอาถ่าย
หนึ่งสองสามอีกลูกหนึ่งหนึ่งสอง
หาท่าไหนเนี่ย
เคไปถึงเตาแล้วนะ
พี่เจนถ่ายยังอ่ะ
บางกะปิใหญ่ไหม
ไหม
อะไรวะ หน้าบานเลยดูครับ ก็ ออยถ่ายให้หน่อยเร็ว
เออนี่กูโม้อยู่เหรอ
ใครทุบว่าเดี๋ยวกูอึกเลยใครทุบเมื่อกี้ใครทุบเรา
ขอบคุณนะ
เตยผมไม่เจอนะ
ทุกคน
พี่เอ๋บอกคนอื่นเป็นแฟน
เออพี่หญิง
พี่เอ๋
บอกคนอื่นเป็นแฟนพี่ตามเลี้ยงเลย ไอ้ดาถ่ายเปล่า
ไปไปไปเร็วเร็ว